ด้วยดีเสมอมา กับผมขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ เจ้าคุณพระรัตนากรวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกรูปที่ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมในนามของคณะผู้จัดงาน ขอขอบคุณท่านสสสกุณาสารนันท์ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการเปิดงานในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอต้อนรับทุกท่านและขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานโครงการ ตักบาตรพระ 1,165 รูป ฉลองก่อตั้งเมืองวานรนิวาสครบรอบ 164 ปีขอกราบเรียนเชิญครับ
รัตนากรวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครพระเถรานุเถระและคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ดิฉันนางสาวสกุณาสารนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต 6 มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการตักบาตรพระ 1,165 รูปฉลองก่อตั้งเมืองวานรนิวาสครบ 164 ปี อีกทั้งได้เห็นท่านทั้งหลายได้มาประชุมโดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้เพื่อมาร่วมสร้างมหากุศล ให้กับพระบุรุษของเราผู้สถาปนาเมืองวานรนิวาส อีกทั้งหมู่ญาติของเราผู้ล่วงลับไปแล้วและเพื่อสร้างมหากุศลให้กับอำเภอวานรนิวาสของเราแผ่นดินไทยของเราเป็นการเอาบุญกลั่นแกล้อุทกภัยที่กำลังเกิดขึ้นกับพี่น้องคนไทยอยู่ในขณะนี้อีกทั้งเป็นการส่งกำลังใจโดยการนำข้าวสารอาหารแห้งส่งไปยังคณะสงฆ์ตามวัดต่างๆใน 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้และได้มอบอาหารแห้งให้กับโรงพยาบาลวานรนิวาสเพื่อช่วยเหลือผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนั่นหมายถึงเราได้แสดงให้พี่น้องไทยเราได้รู้ว่าคนไทยเราย่อมไม่ทิ้งกันค่ะ ด้วยอำนาจแห่งบุญของพระศรีรัตนตรัยอำนาจมหาทานบารมีในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ประกอบด้วยกุศล ขอให้สำลิดผล สมดั่งความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ และขอบุญกุศลในครั้งนี้ จงส่งผลดลบันดาลให้พี่น้องไทยเรา ที่ประสบปัญหาอุทกภัยอยู่ในขณะนี้ ได้พ้นจากความทุกข์และอุปสรรคปัญหาโดยเร็ววัน ให้ประสบความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และสมหวังดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ ดิฉันขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณเจ้าท่านเจ้าคุณพระรัตนากรวิสุทธิ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร พระเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกรูปที่มาเป็นเนื้อนาบุญในวันนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน ที่มีจิตอาสา เสียสละความเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้งานในวันนี้บังเกิดขึ้น ขอขอบคุณทุกหน่วยงานและประชาชนทุกท่าน ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพสนับสนุนงานบุญในวันนี้ ดิฉันขออำนวยพรให้งานตักบาตรคณะสงฆ์ในครั้งนี้ จงประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ดิฉันขอเปิดงานประกอบพิธีมหากุศลณบัดนี้ค่ะ
สาธุขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นการเปิดงานทำบุญเมือง 164 ปีเมืองวานรนิวาสอีกครั้งหนึ่งครับดังๆยาวๆเลยนะครับ
ติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา